ทำรากเทียมไปแล้วแต่นอนกัดฟันอันตรายไหมแล้วจะป้องกันอย่างไรวันนี้ไปพบคำตอบกันครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับวันนี้ก็พี่หมอโชคก็จะ นำคำถามที่อยู่ในคลิปเนี่ยที่น่าสนใจมาตอบเพื่อนๆนะครับทีนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับก็ถามมาว่าคุณหมอคะ ถ้าเราใส่รากเทียมไปแล้วเนี่ยเวลาที่เรานอนกัดฟันจะเป็นอะไรไหมโอ้ ต้องตอบแบบนี้เลยครับคือหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยรากฟันเทียมเนี่ยแข็งแรงนะ แล้วแต่เราเนี่ยนอนกัดฟันไปทำรากเทียมมาแล้ว แล้วรากฟันเทียมจะเป็นอะไรไหม ให้คำตอบแบบนี้ครับคือการนอนกัดฟันเนี่ย ในทางทันตกรรมเนี่ยพี่หมอบอกเลยว่าเป็นแรง เป็นสิ่งที่คุณหมอฟันทุกคนกลัวแล้วก็กังวลมากสุดเพราะว่า เวลาเรากัดฟันเราเคี้ยวเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเคี้ยวอะไรที่มันแข็งเกินไปฟันบิ่นฟันแตกเพราะว่าเราเคี้ยวแข็งเกินไปใช่ไหมครับแต่นั้นถ้าเรารู้ตัวเนี่ยบางทีเราเคี้ยวแข็งเราเลี่ยงได้ บางที เราเคี้ยวเจออุบัติเหตุก้อนกรวดอย่างเงี้ยถ้าเราเคี้ยวอาหารคำเล็กๆคำช้าๆมันก็เอ้ยหยุดทันถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าการนอนกัดฟันเป็นสิ่งที่หมอฟันกลัวเพราะอะไรเพราะว่าการนอนกัดฟันเนี่ยหนึ่งก็คือว่า มันเกิดตอนที่คนไข้หลับแล้วไม่รู้ตัว แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแรงที่เกิดจากการกัดเนี่ยมันเยอะมากเยอะจน ไม่ว่าจะ เป็นฟันรากเทียมหรือฟันธรรมชาติก็พังหมดแน่นอน แล้วสิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือคุณหมอฟันตอนนี้นะครับในทางทันตกรรมเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถฟันธงถึงสาเหตุที่จะคนไข้เนี่ยจะนอนกัดฟันได้แบบทุกคนแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราหาสาเหตุไม่ได้ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะทำได้แค่ ทาง ทางแก้ไข นะครับเพราะฉะนั้น สาสาเหตุส่วนใหญ่จะเกิดจากอะไรบ้างการกินกาแฟก็เกิดขึ้นได้ความเครียดก็เกิดขึ้นได้ภาวะกล้ามเนื้อการใช้งานหนักเกินไปบางทีความเครียดซึ่งแบบเนี้ยมันมันแก้ยากมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในทางทันตกรรมเนี่ยคุณหมอฟันส่วนใหญ่เนี่ยแล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือเราแก้สาเหตุของการกัดฟันเนี่ยเรายัง เราบอกแบบชัดเจนไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้ว ผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไรไม่ว่าจะเป็นรากเทียมหรือฟันธรรมชาติแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเวลากัดถ้าใครเคยเห็นมีเพื่อนที่นอนกัดฟันใช่ไหมครับ หรือคนรู้จักที่นอนกัดฟันเนี่ยเขากัดที่แบบกรอดคือได้ยินเสียงแบบกอดกอดกอดเลยเนาะนั่นคือแรงมันเยอะมากเยอะจนแบบมันไถจนฟันมันสึกหมดเลยอ่ะ สิ่งที่มันผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คืออาจจะเกิดฟันร้าวฟันแตกหรือถ้าเป็นรากเทียมก็แตกมันร้าวตอนเนี้ยแล้วบางทีเราไปเคี้ยวอีกทีนึงมันก็แตกตอนที่เราไปรู้ตัวก็ได้นึกภาพออกไหมครับคือมันตอนนอนกัดฟันเนี่ยอาจจะเกิดรอยร้าวขึ้นแล้วแล้วพอไปใช้อีกนิดนึงก็แตกซ้ำเลยนั่นเป็นสิ่งที่ เพราะว่าเกิดขึ้นเนี่ยที่มันน่ากลัวที่หมอฟันกลัวเพราะว่ามันเกิดตอนที่คนไข้เนี่ยไม่รู้ตัวแล้วมันก็หาสาเหตุยับยั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นคือมันพังหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟันธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นรากเทียมพังได้หมดเลยต่อให้ไม่พังฟันมันก็ค่อยๆสึกลงไปเรื่อยๆพี่หมอพบว่าคนไข้อายุเนี่ยเกินสามสิบห้า สี่สิบขึ้นไปในที่มีภาวะความเครียดเนี่ยก็มักจะพบว่ามีรอยสึกของฟันนะครับที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็ป้องกันส่วนใหญ่ก็พี่หมอก็ใช้ป้องกันเพราะว่าเราหาสาเหตุไม่ได้เรามักจะแก้ไม่ได้นะครับอันนี้คือเรียนตามตรงเลยว่าการนอนกัดฟันสำหรับหมอฟันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวมากเพียงแต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ ปุ๊บปั๊บหรือว่าเป็นตอนนั่นเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรานอนกัดฟันส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือว่า ตอนเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะมีภาวะเมื่อยกรามหรือว่าผ่านไปสัก ช่วงหนึ่งเราจะเริ่มไปหาคุณหมอฟันคุณหมอฟันก็จะทักเราว่าเฮ้ยฟันมีการสึกเยอะนะคะเนี่ยคือหลักๆคนไข้ก็จะมาเจอพี่หมอนะครับแล้วผลกระทบที่ตามมาคือฟันมันจะสึกสึกจนเตี้ยเลยอะฟันที่เคยเห็นยาวๆฟันหน้าก็จะเตี้ยแบบมากๆเลย พวกนี้เมื่อเป็นแล้วในช่วงเบื้องต้นถ้าฟันมันเริ่มสึกเนี่ยคุณหมอตรวจเจอ เราก็สามารถแก้ไขได้ครับอ่าต่อให้เราแก้สาเหตุไม่ได้คือยังนอนกัดฟันอยู่แต่เราแก้ แก้ผลลัพธ์ได้คือเรานอนกัดฟันเราไม่รู้สาเหตุแล้วเราก็กัดฟันกัดฟันเสร็จปุ๊บฟันก็เลยสึกจนเตี้ยหมดเลย นั่นคือผลลัพธ์ที่มันน่ากลัวมากๆคือฟันเตี้ยหมดเลยเนี่ยนึกภาพ แล้วถ้าฟันสึกหมดเลยต้องทำยังไงหรือฟันแตกต้องทำไงถ้าฟันแตกก็ต้องเริ่มต้นที่รากเทียมแล้วต่อให้เป็นรากเทียมแล้วฟันก็อาจจะยังแตกได้อีกเพราะมันมันนอนกัดอยู่หรือเวลาฟันสึกหมดแล้วเวลาพี่หมอต้องแก้ไขเนี่ยคนไข้ที่ปลายทางเนี่ยต้องทำไงก็พี่หมอก็ต้องทำสิ่งที่คล้ายๆที่เรียกว่า oral rehabilitation คือการทำครอบฟันทั้งปากเลยคือฟันมันเตี้ยฮะจากสูงๆเงี้ยมันเตี้ยปุ๊บเลยเราก็ต้องยกคือเขาเรียกว่าทำให้ฟันเนี่ยมันสูงกลับมาเท่ากับรูปร่างเดิมอ๋อนั่นคือสิ่งที่พี่หมอแก้คือต้องทำครอบทั้งปากขึ้นมานั่นก็คือสิ่งที่คนไข้ต้องเจอเพราะฉะนั้นสาเหตุเรายังแก้ไม่ได้แต่ว่ากลางทางเนี่ย คนไข้เริ่มกัดฟันฟันจะเริ่มสึกแต่พอมันแบบเป็นเยอะๆเนี่ยฟันจะเตี้ยมากวิธีแก้คือต้องทำรากเทียมในฟันที่แตกหรือฟันที่สึกมากๆก็ต้องทำครอบทั้งปากนะครับทำครอบทั้งปากค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ แล้วก็ผลลัพธ์แน่นอนต้องมีการกรอฟันไหนต้องรักษารากฟันอีกโอ้โหนั่นก็คือเรื่องใหญ่เลยเพราะฉะนั้น การนอนกัดฟันเป็นเรื่องที่หมอฟันทุกคนกลัวครับ ทีนี้แต่ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับเมื่อเรายังไม่รู้สาเหตุแต่ว่าเรารู้ตัวว่าเรานอนกัดฟันหรือบางที เราไปตรวจกับคุณหมอแล้วคุณหมอเห็นแล้วว่าเออเราเริ่มสึกแล้วนะแต่ฟันยังไม่สึกเยอะทำอย่างไรดี ส่วนใหญ่พี่หมอก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยทำ night guard หรือฟันฟันยางใส่ตอนนอนนะครับทำกับคุณหมอจะได้แบบค่อนข้างบางหน่อยหรือที่คุณหมอบางคนเรียกว่า splint splint ก็คือ ใส่ตอนนอนเหมือนกันก็จะเป็นแบบซิลิโคนบ้างหรือเป็นอะคริลิกนะครับเดี๋ยวใส่รูป insert ให้ดู ใส่ตอนนอนแน่นอนใส่ตอนนอนเราอาจจะไม่สบาย อาจจะไม่แบบใส่โอ้สบายแต่บางทีอันนี้ครับนึกภาพง่ายๆว่าใส่ตอนนอนแล้วต้องใส่ทุกวันเพื่อลดโอกาสที่ฟันมันจะแบบสึกไปเรื่อยๆอ่าแล้วไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่มันก็สึกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าใส่เนี่ยมันอาจจะอึดอัดแรกๆแต่มันเหมือนกับเราขับรถยนต์นะครับ พี่หมอบอกคนไข้เสมอว่าเวลาเรานอนกัดฟันเนี่ยแล้ว ฟันเราสึกไปเรื่อยๆแต่การใส่ night guard เนี่ยเหมือนกับเราขับรถยนต์หรือขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่ใส่หมวกกันน็อกแรกๆมันใส่หมวกกันน็อกกันเนาะมันอึดอัดแต่เวลาเรานอนกัดฟันบางคืนอาจจะไม่กัดก็ได้แต่บางคืนกัดเนี่ยมันก็ช่วย protect ศีรษะเราเหมือนหมวกกันน็อกเหมือน protect ฟันเราจาก night guard ถูกไหมครับ night guard ก็ช่วยอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่สำคัญแล้ว night guard ค่าใช้จ่ายแพงไหมก็เฉลี่ยหลักพัน นึกภาพหลักพัน splint เนี่ยหลักพันเหมือนกันใช้งานได้สองปีสามปีนึกภาพ ใช้อ่ะอันนึงใช้ได้ประมาณปีหนึ่งสองปีใช่ไหมครับยี่สิบปีก็คือใช้สิบอันก็หลักไม่กี่หมื่นเองแต่เปรียบเทียบถ้าเราต้องทำครอบทั้งปากสมมติปล่อยไปปุ๊บไปทำครอบทั้งปากตอนปลายทางเลยผมไม่ทำแล้วครับไปรอทีเดียวถ้าเราไม่ใส่ night guard เลยเนี่ยพอไปถึงอายุเยอะๆแล้วเราต้องทำครอบทั้งปากซึ่งพี่หมอทำทำเจอคนไข้ ประจำ ไม่ยอมใส่ตอนอายุเยอะๆแล้วมาซึ่งสาเหตุจริงๆจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับแต่ในเคสที่ต้องทำครอบทั้งปากนึกภาพว่า ฟันครอบซี่หนึ่งก็หลักหมื่นนึกภาพว่าต้องทำยี่สิบสี่ซี่นั่นหมายความว่าเป็นหลักแสน เราเราเลือกได้ครับเพราะฉะนั้น การนอนกัดฟันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับ คนไข้ที่ยังหนุ่มสาวแล้วก็มีภาวะความเครียดนอนกัดฟันหรืออายุเยอะก็ตามทีหรือแม้กระทั่งคนไข้พี่หมอเอง จะทำรากเทียมหรือไม่ทำถ้าเริ่มเจอภาวะนอนกัดฟันพี่หมอก็แนะนำเสมอว่าทำ night guard เนี่ยเป็นเรื่องที่ป้องกันไว้ก่อนเหมือนกับใส่เขาเรียกอะไร car safety belt หรือหมวกกันน็อกเนี่ย ใส่เถอะครับมันอาจจะดูอึดอัดในตอนแรกแต่ว่ามันจะทำให้เราอ่ะ ไม่มีปัญหาในระยะยาวนึกภาพว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย night guard อันนึงหลักพันโอ้แพงจังเลยพี่หมอไม่อยากแต่พอไปเจอปลายทางครับเคี้ยวตอนนั้นปัญหามาเยอะแล้วไงข้อฟันสึกหมดแล้วแล้วทำไงก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ต้องจ่ายไปหลักแสนถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นฟันธรรมชาติหรือถ้ารากเทียมถ้าเจอกัดฟันนอนกัดฟันก็มีปัญหาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราพบว่าเราเนี่ยนอนกัดฟันแล้วนะครับหรือรู้ตัวมีเพื่อนบอกมี สามีภรรยาบอกเราเอ้ยเราเป็นนะเราควรจะรีบไปพบคุณหมอเพราะว่าปลายทางหรือภาพที่มันเห็นเนี่ย ใส่เดี๋ยวใส่รูปให้ดูนะครับคือฟันมันสึกมันเตี้ยมันแบบโหเตี้ยมากๆแล้วตอนนั้นเคี้ยวอะไรก็ลำบากแล้ว เราไปรักษาปลายทางค่าใช้จ่ายก็สูงเพราะฉะนั้นถ้าเราพบว่าเราเป็นหรือคุณหมอตรวจเราว่าเราเป็นสิ่งที่เราควรทำนะครับ ก็คือการใส่ night guard เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นการป้องกันมันดีกว่าอยู่แล้วครับแล้วก็ใส่ประจำสม่ำเสมอเพื่อช่วยลดผลกระทบจากการนอนกัดฟันเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะ นอนกัดฟันวันไหนนั่นเป็นเรื่องที่พี่หมอจะฝากนะครับสุดท้ายคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากคือการนอนกัดฟันกับรากเทียม เป็นอะไรเป็นน่ากลัวไหมยังไงคือไม่ว่าจะรากเทียมหรือจะฟันธรรมชาติเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบว่านอนกัดฟันสิ่งที่คุณนะครับควรจะทำก็คือไปปรึกษาทันตแพทย์แล้วก็ควรจะทำ night guard เพื่อป้องกันฟันที่ยังเหลืออยู่ไม่ว่าเป็นรากเทียมหรือว่าฟันธรรมชาติให้มี อายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นเพราะว่าการป้องกันมันค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าแล้วมันก็ปลอดภัยแล้วมันก็ดีกว่าที่เราจะไปนั่งทำตอนที่มันพังหมดแล้วนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ นะครับส่วนใครที่มีคำถามที่น่าสนใจพี่หมอก็จะดึงออกมาทำเป็นคลิปมาตอบอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะครับพี่หมอก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอและทีมงานนะครับแล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ